ดูก่อนนะคะ เอาข้าวอะไรดีคะ ดูก่อนจ้า
มันเล็กเกินมันใหญ่เกินมันใส่ไม่ได้
เต็มกล่อง เนี่ย signature ของร้านนะคะเมนูนี้นะจ๊ะ หอมกะปิ ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดคาวบอยนะ ตลาดวันอังคารนะท่านผู้ชม ก็วันนี้เรามามีร้านแนะนำนะ เป็นร้านข้าวหมกไก่นะคะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีหลายอย่างนะ จะมีข้าวหมกไก่ มีเป็นข้าวมันไก่นะ หลายอย่างเลยท่านผู้ชมสปาเกตตี้เนาะ ก็ร้านอยู่นี่แหละ ข้างหลังเราแล้วแหละเนาะ ก็เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศการขายการทำด้านหลังเราเนาะ ไปเลยจ้านะคะนี่ ตลาดมวกเหล็กนะ ที่นี่จะมีทุกวันอังคารนะท่านผู้ชมนี่ร้านนี้เลยนะจ๊ะที่เราจะมาแนะนำกันวันนี้นะคะ นั่นก็คือร้านข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่นะจ๊ะ ท่านผู้ชมนะคะ ร้านนี้นะจ๊ะขายดีมากนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวเราให้ชมบรรยากาศหน้าร้านนะจ๊ะ
อันนี้ช้อนไหมคะ
มีข้าวปลาแกะด้วยนะท่านผู้ชม ข้าวปลาแกะข้าวมันไก่นะคะ ข้าวหมกไก่สปาเกตตี้นะ โอ้แล้วก็มีข้าวกะเพรากะเพราหมูไข่ดาวนะจ๊ะนี่
อันนี้30ค่ะ
แล้วก็ขายถูกนะท่านผู้ชม ขายถูกด้วยนะนี่ นี่ค่ะบรรยากาศ อันนี้เป็นข้าวหมกไก่นะท่านผู้ชมเนี่ย ดูชิ้นไก่คือแบบใหญ่มากนะ นี่เลย นี่นะคะ ขายดีมากนะคะ ร้านนี้นะจ๊ะ
12 ล้านทางนี้นะคะ ดูก่อนจ้า
นี่นะจ๊ะ
บอกเลขได้นะคะ หาเลขอะไรดี
ทำสดใหม่หน้าร้านนะท่านผู้ชม ราคาน่าจะอยู่ที่กล่องละ30นะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเราไปถามพ่อค้านะคะ พี่สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ค่ะ อันนี้พี่เปิดร้านช่วงกี่โมงจ๊ะพี่
ตั้งแต่2:30ครับ
บ่ายสองโมงครึ่งจ้ะ
ถึงใช่ครับ
ถึงกี่โมงจ๊ะพี่
ถึงประมาณ2 ทุ่มครับ2 ทุ่มก็หมดแล้ว
อ๋อ 2 ทุ่มก็หมดแล้ว อันนี้เป็น มีข้าวปลาแกะด้วยนะพี่นะ
ครับมีครับฉ่ำๆเลยครับ
ราคาเท่าไหร่นะจ๊ะพี่
กล่องละ50 บาทครับ
50นะท่านผู้ชมนะคะ ข้าวปลาแกะนะจ๊ะ
รางวัลค่ะ ดูก่อนนะจ๊ะ6 ล้าน 12 ล้านนะคะ
พี่ขายอยู่นี่วันอะไรบ้างนะจ๊ะพี่
ถ้ามวกเหล็กอยู่วันอังคารวันเดียวครับ
แล้วก็มีที่อื่นไหมจ๊ะ
อย่างพรุ่งนี้ ที่ตลาดนัดบางม่วงครับ บางม่วงสระบุรีครับ
อ๋อ จ้ะ
6 ล้าน 12 ล้านจะดูก่อนนะคะ 6 ล้าน12 ล้านจ้าดูก่อนนะคะ
ท่านผู้ชม นี่ค่ะข้าวปลาแกะนะคะที่ประมาณ
ก็อาจจะไม่กรอบมากครับ
จ้ะ
เลือกเลยจ้า6 ล้าน12 ล้านจ้าดูก่อนนะคะ เอาข้าวอะไรดีคะดูก่อนจ้า
<laughs> ข้าวคลุกกะปิก็มีท่านผู้ชม
ข้าวคลุกกะปิจะทำไม่ทันครับ
ราคานี่เริ่มต้นที่เท่าไหร่นะจ๊ะพี่
มีตั้งแต่30 บาทขึ้นไปครับ
จ้ะ30 ถึง 50
30อ่ะ40 50ครับแค่นั้นครับ
อืมโอเคค่ะ สั่งได้นะจ๊ะพี่
จ้าดูก่อนนะจ๊ะไปหมาไปยังเลย
เอาแกะ ครับ
ของพี่เอาข้าวอะไรคะ
ข้าวปลาแกะ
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 ทางโน้นก็เป็นข้าวหมกไก่นะท่านผู้ชมสปาเกตตี้นะคะ
กะเพราจะเป็นกะเพราพริกแห้งโบราณนะครับ30 บาท
อ๋อกะเพราพริกแห้งโบราณค่ะท่านผู้ชม
ครับสูตรโบราณ
30นะคะ เป็นกะเพราหมูนะจ๊ะ
เอาเป็นข้าวหมกปลาแกะเลย
ข้าวหมกปลาแกะเป็นยังไงพี่
ได้ไหม
นี่เอาแกะใส่แล้วก็เอาข้าวหมกไง
อ๋อ ก็คือเป็นข้าวหมกสีเหลืองๆ แล้วก็เอาปลาแกะท็อปปิ้งด้วยปลาแกะนะพี่
มีว่าข้าวหมกยัง
ได้เหรอพี่ <laughs>
เอาข้าวหมกเปล่ามา
ได้
อ๋อ
ถ้าลูกค้าถ้าอยากทาน
อยากได้แบบไหนก็สั่งได้นะพี่นะ
ได้ครับ
877ใบหนึ่งไหม
แป๊บ
400พอดี ไอ้ไหนมันผิดไปแล้วไปเถอะ วันนี้7นี้อีกแล้ว
อันนี้พี่ขายมาแล้วกี่ปีจ๊ะพี่
เกือบ20 ปีครับ
โอ้
30ครับ
ขายนานแล้วท่านผู้ชม แล้วก็ข้าวกะเพราหมูไข่ดาวท่านผู้ชม30นะคะ มีไข่ให้ด้วยนะจ๊ะ เป็นแบบสูตรโบราณนะคะ นี่แบบนี้นะจ๊ะ สูตรโบราณนะคะ นี่
นี่ค่ะ
นี่ ข้าวหมกปลาแกะนะพี่
เหลือ
<laughs> นะคะลูกค้าอยากได้แบบนี้นะท่านผู้ชมนะคะพ่อค้าจัดให้นะคะ
949 87 อันนี้ใส่แล้ว
สั่งได้นะจ๊ะ
จ้ะ
มีข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ทอดนะครับ 30 บาท
752 68 72 67
ครับ
นี่มันติดม้าทะเลด้วย
ข้าวมันไก่นะคะ
จ้ะ500เลือกเลยค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นข้าวคลุกกะปินะพี่
ครับ
เท่าไหร่นะพี่อันนี้
ข้าวคลุกกะปิ40ครับ
40 บาท
501 601 601 601 701แล้วก็มี 021
เอาครับ หอมยัง ช่องอะไร
Suthisa Channel ค่ะพี่40ค่ะท่านผู้ชมนะคะ
วันที่17ต้องพร้อมแล้วไง เพราะผมต้องวิ่งไปซื้อชุดเนตรนารีใหม่อ่ะที่โรงเรียนใส่ไม่ได้ มันเล็กเกินมันใหญ่เกินมันใส่ไม่ได้
เต็มกล่องเลยท่านผู้ชม 40 บาทนะคะ จุกๆ
บอกได้จ้า6 ล้าน 12 ล้านนะคะ เอา6 ล้าน 12 ล้านตรงนี้
มี2ที่นะพี่ที่ขาย
วันเสาร์ที่ว่าการอำเภอปากช่อง
โอ้ไปปากช่องเลยท่านผู้ชม
อ่างซับประดุ
จ้ะ ค่ะตามไปทานกันได้ท่านผู้ชม
พรุ่งนี้วังม่วง
จ้ะ จ้ะ
หน้าเทศบาลวังม่วง
ค่ะ
เอา6 ล้าน 12 ล้านจ้าดูก่อนนะจ๊ะ ดูก่อนนะคะบอกเลขได้จ้า
พิกัดร้านจะอยู่ช่วงท้ายนะท่านผู้ชมนะคะอยู่ซอย2เนาะก็ เดินมาท้ายๆก็จะเห็นเลยนะคะร้านใหญ่ๆ
ป้ายอยู่ข้างล่างนะไม่ติดป้ายข้างบน
<laughs> เลือกได้จ้า
เอา6 ล้าน 12 ล้านจ้าเอาข้าวอะไรดีคะ
จวม น้ำจิ้มเอาไหม เอาลัง มี
เต็มกล่องท่านผู้ชม
เอาลังให้เหรอ
ขายดีมากนะคะนี่
มันมีโปรนะสีส้มเหรอวะ
เอา6 ล้าน 12 ล้านตรงนี้นะจ๊ะ เอาเสื้อขายเกงในขายนะจ๊ะ
ลูกค้าไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะคะเลือกได้เลยจ้า
40
จ้า ถุงอยู่ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวนะเอากี่กล่องคะ กล่องเดียว กล่องนะ เอาเพิ่มอีกกล่อง จ้ะ ถุงอ่ะ ถุงอ่ะ
เท่าไหร่พี่จุ๋ม 20
จ้ะดึงถุงมาใบหนึ่ง
สีเหลือง20นะ
เลือกเลยค่ะ
โอเค
จ้ะ
30ท่านผู้ชม เต็มกล่องเลยค่ะ อันไหนขายดีนะป้า
คุกกะปิค่ะ
คลุกกะปินี่ยืนหนึ่งเลยนะ
ทอน20ค่ะ
วันนี้เราต้องลองข้าวคลุกกะปินะท่านผู้ชม ยืนหนึ่งนะ
เอานี้
ขอบคุณค่ะ
ของหนูข้าวคลุกกะปิ1กล่องจ้า
จ้ะเอาถุงมาข้าวคลุกกะปิ1กล่อง เจอมาถุงมากล่องหนึ่ง
เดี๋ยวเรา จะไปหาที่ทานกันนะท่านผู้ชม
ถุงมาใบหนึ่ง
ใส่พริกไหมฮะ นี่ก็ได้พี่
เออจ้ะจ้ะ
ใส่ทุกอย่างเลยพี่ นี่ท่านผู้ชม signature นะคะ เราต้องลอง signature นะ
เลือกเลยจ้ารูปหล่ออะไรดีคะ อันนี้อะไรจ้า
เรียบร้อยนะคะ ก็สำหรับใครนะท่านผู้ชมที่อยากมาทานนะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ เป็นตลาดนัดคาวบอยนะท่านผู้ชมทุกวันอังคารนะคะ พี่เขาจะเปิดร้านตั้งแต่ช่วงกี่โมงนะพี่
บ่าย 2 โมงครึ่งครับ
บ่าย 2 โมงครึ่งนะคะ ถึงประมาณ 2 ทุ่มนะคะ ก็ซอยก็จะอยู่ท้ายๆนะท่านผู้ชมช่วง ซอย 1นะ ซอย 2นะ ก็เนี่ยค่ะ ร้านเป็นแบบนี้นะ ก็จะอยู่ท้ายๆเป็นช่วงเสื้อผ้านะท่านผู้ชมก็ เดินมาอุดหนุนกันได้นะคะ ทุกวันอังคารนะคะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปชิมกันนะท่านผู้ชมนี่นะคะ ได้แล้วนะคะ อันนี้นะท่านผู้ชมเราก็ได้มาแล้วนะคะ ก็หาพื้นที่ที่เหมาะเจาะนะคะ ในการรับประทานในการชิมเนาะก็นี่นะคะ เป็น ข้าวคลุกกะปินะท่านผู้ชมเนี่ย ราคากล่องนี้นะ40 บาทนะจ๊ะนี่ก็จะมีเป็นหมูหวานนะคะ ซูมโพสกระเดียกระดอ <laughs> เป็นหมูหวานเป็น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไข่เนาะไข่แล้วก็เป็นกุนเชียงนะจ๊ะแล้วก็จะมีเป็นพวก ท็อปปิ้งพวกพริกพวก หอม ถั่วเนาะ ก็ไม่ได้มีน้ำจิ้มเนาะ <laughs> ทานแบบนี้เลยนะท่านผู้ชม นะจ๊ะหิวข้าวพอดี40นะท่านผู้ชม จุกๆนะจ๊ะ ท่านผู้ชมเนี่ย signature ของร้านนะเมนูนี้นะจ๊ะ หอมกะปิ อร่อยอร่อยนะท่านผู้ชม มะม่วงนี่น่าจะไม่รู้ยังไม่ได้ถามนะท่านผู้ชมว่าใช้มะม่วงอะไรนะเดี๋ยวเราลองชิมดู มะม่วงไม่เปรี้ยวมากน่าจะเป็นมะม่วง
นึกนานไปแล้ว
นึกนะ <laughs> มะม่วงอะไรที่เขามันเปรี้ยวไม่มากอะท่านผู้ชมเราไม่รู้ชื่ออะ แต่อร่อยอะ มันจะแบบเปรี้ยวพอดีอะเนาะ แล้วก็กุนเชียงโหแบบ เยอะมากอะท่านผู้ชม40นะคะ ตักพริกเลยเว้ย นี่นะคะ ว้าว โคตรเยอะเลยท่านผู้ชม เครื่องคือเยอะมาก นะคะ ถั่วเถอะแต่โดยส่วนตัวนะเวลาทานข้าวคลุกกะปินะคะจะชอบแบบ มะม่วงเนี่ยจะชอบใส่เยอะๆเพราะเวลาทานไปคือจะแบบ เปรี้ยวๆนะอร่อย นี่ค่ะ <coughs> อร่อยมากค่ะท่านผู้ชม สำหรับใครนะคะที่อยากมาอุดหนุนร้าน ข้าวคลุกกะปิเนาะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีตั้งแต่ข้าวคลุกกะปิสปาเกตตี้ข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่โอ้โหเยอะมากค่ะเมนูนะคะหลากหลายนะคะราคาก็เริ่มต้นที่30ถึง50 30 40 50อะค่ะท่านผู้ชมมีหมดเลยนะคะ แล้วก็ให้เยอะนะอร่อยด้วยนะคะ ก็สามารถมาได้นะคะที่ตลาดคาวบอยนะคะมวกเหล็กนะคะทุกวันอังคารนะคะ มาอุดหนุนกันได้ค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝนกำลังมาเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ